สวัสดีชาวธาตุลมทุกคนทุกท่านค่ะคลิปวิดีโอนี้เป็นการทำนายดวงความรักความสัมพันธ์ชาวธาตุลมในช่วงนะคะ เดือนมิถุนายน เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ช่อง channel อาจารย์ปัดดูดวงไพ่ทาโร่ค่ะ ช่องนี้ทำให้ทุกคนทุกท่านได้รู้สึกเหมือนดูดวงเป็นการส่วนตัว เพราะเราจะนำคำถามยอดฮิตมาตอบให้กับทุกคนทุกท่านด้วย เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าชาวธาตุลมกุมเมถุนตุลนะคะในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้าง พลังงานไพ่ของคุณเป็นไพ่ของ Hermit ค่ะ Hermit เป็นพลังงานไพ่ของคนโสด รักต่างวัย ครูบาอาจารย์ที่ปรึกษานะคะ หรือแปลว่าห่างเหินเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในตรงนี้ใครที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้ค่ะนะคะ ขอให้ฟังคลิปแบบ ฟังคลิปแบบคิดบวกนะคะ สิ่งที่ดีสิ่งที่ดีนำกลับไปใช้ สิ่งที่ไม่ดีขอให้วางไว้หรือนำไปวางแผนลดความเสี่ยงความเสี่ยงหรือปรับปรุงแก้ไขปัญหาชีวิตความรักของตัวเองนะจ๊ะนะคะ ตื่นเต้นเนาะออกแนวตื่นเต้น <laughs> นะชาวกุมเมถุนตุลค่ะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะนะคะ ว่าพลังงานไพ่ห้าใบนะคะ ออกมาบอกอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมเมถุนตุลในช่วงเดือนมิถุนายนนี้บ้าง ไพ่ของคุณเป็นหนึ่งดาบค่ะหนึ่งดาบเป็นพลังงานด้านการตัดสินใจ เป็นพลังงานด้านความขัดแย้งนะคะ พลังงานไพ่ของคุณเป็นควีนถือเหรียญค่ะ น่าจะเกี่ยวข้องกับพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ อาจจะเป็นคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือไปเกี่ยวข้องกับใครที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ ในสิ่งที่คุณเจอในที่นี้เนี่ยนะ เธออาจจะเป็นคนที่ขี้เหวี่ยงขี้วีนขี้เอาแต่ใจ และรวมถึงคุณอาจจะกำลังอยู่ในพลังงานที่พยายามตัดสินใจ ทำอะไรสักสิ่งหนึ่ง ที่แปลว่าเคลียร์ไฟต้องการความชัดเจน ต้องการความแน่ใจ แล้วก็ judgment บาก judgment บอกถึงอะไร judgment บอกถึงวิบากกรรมนะคะทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนะคะ Queen ถือเหรียญค่ะ Queen ถือถ้วยค่ะ เกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำ เกี่ยวข้องกับการกลับไปหาใครสักคนหนึ่งนะคะ และพลังงานไพ่เป็นไพ่ของสองดาบค่ะ เป็นพลังงานด้านการตัดสินใจปัดว่าชาวธาตุลมกุมเมถุนตุลน่าจะมีเกณฑ์การตัดสินใจนะ อันจะเกี่ยวข้องกับใครที่กลับไปในความสัมพันธ์ หรือมีใครกลับมาในความสัมพันธ์ หรือคุณกำลังอยากจะกลับไปหาความสัมพันธ์ กลับไป ในความสัมพันธ์กับใครก็ได้นะ ซึ่งมันมันมันอยู่ในความตัดสินใจ หรือตัวเองต้องการพิสูจน์ หรือต้องการความแน่ใจในคนที่ไปไปกับกับรักรักเลิกเลิกกับตัวเองแบบนี้ก็ได้นะ เพราะว่ามันมีความเป็น judgment เป็นวิบากกรรมต่อกันจริงๆด้วยนะคะละพลังงานไพ่อย่างที่บอกไปอาจจะเป็นกลุ่มของความต่างวัยก็ได้นะนะคะ แล้วก็ได้ความห่างเหินมาแล้วด้วยเนาะนะคะอ่ะเดี๋ยวดูซิว่าความห่างเหินเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม และรวมถึงในลักษณะของวิบากกรรมความรักนี้ พลังงานไพ่ห้าใบออกมาบอกอะไรเพิ่มเติม ไพ่ของคุณเป็นเจ็ดเหรียญค่ะ คุณน่าจะอยู่ในพลังงานของคนที่มีความหวัง เป็นความหวังที่อาจจะเป็นคุณคนเดียวที่ take action อยู่ฝ่ายเดียวรักเราไม่เท่ากัน คุณอาจจะไปขอร้องขอความรักกับใครสักคนหนึ่งนะคะก็ได้ด้วยนะคะไพ่เป็นสามถ้วยค่ะเกี่ยวข้องกับสามคนสามความหรือคนคุยคนเก่านะคะพลังงานไพ่เป็น The Moon ค่ะชาวราศีมีนหรือเกิดในเดือนมีนาคมเป็นพลังงานของความเครียดความคิดมากการอดทนรอคอยเป็นพลังงานของความไม่แน่ใจหรือความคุ้นคิดคุ้นคิดแล้วก็ไพ่เป็น Hangman ค่ะ ความกดดันจะไปต่อหรือพอทีค่อนข้างเข้าใจเลยชาวธาตุลมเหมือนโดน energy ในลักษณะคือคุณอยู่ระหว่างการตัดสินใจที่จะกลับไปในความสัมพันธ์หรือมีใครกลับมาในความสัมพันธ์หรือคุณต้องการทำอะไรสักสิ่งอย่างเพื่อเคลียร์ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะและในที่นี้ ในเรื่องราวความรักของคุณตรงนี้มันมีความกดดันมีความเครียดความคิดมากการรอคอยมีความหวังนะคะในการที่จะได้กลับมาพูดคุยกันนะคะระหว่างคุณกับเขาในตรงนี้ก็ได้ด้วยเดี๋ยวดูขอไพ่ของคนรักคนรู้ใจหน่อยว่านะคะไพ่คนรักคนรู้ใจของคุณในที่นี้นะคะเป็นพลังงานไพ่อะไรเอ่ยพลังงานไพ่ของเขาเป็นควีนถือคทาค่ะควีนถือคทาเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างมีความมั่นใจในตนเองนะคะพลังงานไพ่เป็นไฮโรแฟนค่ะอาจจะเป็นชาวธาตุดินชาวราศีพฤษภหรือคนเกิดในเดือนพฤษภาคมเป็นพลังงานของความรักต่างวัยจริงๆด้วยนะคะ พลังงานไพ่เป็นเก้าถ้วยค่ะเขาอยู่ในพลังงานของคนที่เรียกว่าสวยเลือกได้หรือมีตัวเลือกในความสัมพันธ์นะพลังงานไพ่ของเขาค่ะเป็นไพ่สองคทาค่ะเขากำลังพิจารณาคนสองคนในเวลาเดียวกันหรือมีพลังงานด้านความห่างไกลในความรักความสัมพันธ์ค่ะแล้วก็ Lover ค่ะเขาน่าจะมีตัวเลือกเพิ่มเติมไปแล้วด้วยนะ นะคะเขาน่าจะมีตัวเลือกเพิ่มเติมไปแล้วด้วยนะอ่ะไพ่ Lover นะคะ เขาน่าจะมีตัวเลือกเพิ่มเติมแล้วด้วยเพราะฉะนั้น เข้าใจเลยอะว่าทำไมชาวธาตุลมได้พลังงานไพ่ประมาณนี้ คุณมีคู่แข่งในความรักความสัมพันธ์น่ะ คุณมีคู่แข่งในความรักความสัมพันธ์น่ะและในความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมอ่ะมันมีเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ครอบครัวเข้ามามีอิทธิพลในความรักความสัมพันธ์ด้วยก็ได้นะตามไพ่นี้นะ นะคะแล้วคนคนนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะเช่นนะคะผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเป็นคนแนะนำคนรักครอบครัวคนนี้มาให้คุณหรือคนนี้เขาเลิกจากคุณไปหรือเขาห่างเหินเป็นไปไม่เหมือนเดิมก็อาจจะมีอิทธิพลมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันเขาเป็นคนค่อนข้างมีความมั่นใจในตัวเองนะคะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีหน้าที่การงานดีนะมีความมั่นใจในตัวเองมีภาวะความเป็น ผู้นำนะคะแล้วค่อนข้างจะอยู่ในพลังงานของเก้าถ้วยนะคะมีความสุขมีตัวเลือกและเขาน่าจะมีคนสองคนอยู่ในเวลาเดียวกันในการพิจารณาอยู่ว่าจะตัดสินใจอย่างไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะดูซิว่าในพลังงานไพ่ของเขาเนี่ยนะคะเขามีใครบ้างนะคะใบแรกค่ะมันมีไพ่ของเด็กถือเหรียญค่ะถือเหรียญแปลว่ามีคนเก่ากลับมาในความสัมพันธ์กับสองค่ะมันมีคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์ในขณะที่คุณกับเขายังไม่เลิกกัน ไม่งงเนาะมันมีคุณคือคนเก่าในความสัมพันธ์ที่กลับไปหาเขา นะคะกับสองค่ะนะคะมันมีไพ่ของการที่เขาไปคบใครสักคนในขณะยังไม่เลิกกับคุณเพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยเข้าใจละว่าทำไมไพ่เขาอะ มันถึงจะมีไพ่ที่บ่งบอกถึงความรักความสัมพันธ์ที่อยู่ในระหว่างการตัดสินใจนะคะทีนี้มาดูในมุมของคุณค่ะในเรื่องราวในตรงนี้คุณมีเกณฑ์ของการที่อยากจะเคลียร์ความสัมพันธ์หรืออยากขอให้ คนรักคนรู้ใจที่อยู่ในพลังงานของความเป็นคู่วิบากกรรมของคุณเนี่ย นะคะกลับมาในความสัมพันธ์ขอดูพลังงานไพ่ซิว่าคุณสามารถที่จะเคลียร์ความสัมพันธ์นี้ได้หรือเปล่าไพ่คุณเป็นแปดถ้วยค่ะ แปดถ้วยแปลว่าการเดินทางแปดถ้วยแปลว่าการเดินหน้า move on แปดถ้วยแปลว่าการก้าวสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมและเป็นพลังงานที่แปลว่าห่างๆคือการบอกลาเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเคลียร์อะไรใดๆก็ตามเนี่ยปัดว่าสิ่งที่คุณได้เนี่ยน่าจะบ่งบอกถึงการ move on ได้แน่นอนเพราะอย่างที่ปัดบอกไปว่าความรักของคุณระหว่างเขาเนี่ยมันเป็นห้าเหรียญกับไพ่เป็น ห้าดาบค่ะมันมีแนวโน้มของการขัดแย้งเลิกลากัน ในความสัมพันธ์นี้คือคุณมีความสงสัยด้วยนะว่าเขาน่าจะมีคนคุยหรือมีใครในความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะและในความสงสัยเนี้ยค่ะมันค่อนข้างจริงๆเหมือนคุณจะรู้อยู่แล้วด้วยซ้ำเพราะไพ่มันเป็นเด็กถือถ้วยเพราะว่าคุณต้องรู้ว่าเขามีคนคุยหรือเขามีใครนะคะก็เหมือนไพ่ที่บอกไปเมื่อกี้ว่านะคะเขาน่าจะมีใครเข้ามาในขณะที่มีคุณแล้วมีปัญหาเลิกลากับคุณแต่คุณเองอยากขอให้เขากลับมาในความสัมพันธ์หรือต้องการเคลียร์ความสัมพันธ์หรือความชัดเจนระหว่างคุณกับเขาว่าตกลงว่าเขาจะกลับหรือไม่กลับ นะคะเขาจะเลือกใครอะไรแบบนี้ได้นะนะคะและในทั้งนี้ทั้งนั้นในไพ่ปัดมันก็ให้คำตอบในโมเมนต์ประมาณว่าในการที่คุณจะตัดสินใจไปเคลียร์อะไรใดๆในตรงนี้เนี่ยคุณน่าจะได้แปดถ้วยคือการก้าวสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดินหน้า move on ส่วนคุณกับเขาเนี่ยในขณะที่คุณรู้สึกว่าความรักครั้งนี้เนี่ยคุณมีความหวังอยากให้เขากลับมาอยากลองขอให้เขากลับมาอยากได้พูดได้คุยกับเขาไพ่มันเป็นห้าดาบนะคะมันเป็นเกณฑ์ของการที่จะเลิกลาและที่คุณสงสัยว่าเขาน่าจะมีคนคุยหรืออะไรไปแล้วอย่างที่ปัดบอกมันน่าจะเป็นเกณฑ์ของการที่คุณน่าจะรู้แล้วไหนดูซิว่านะแฮงแมนออกมาบอกอะไรในการไปต่อหรือพอทีไพ่เป็นสี่ดาบนะสี่ดาบคือความนิ่งเงียบปิดหูปิดตาแต่ก็ได้พลังงานของความคิดความเครียดค่ะไพ่เป็น Wheel ค่ะ Wheel เป็นไพ่ของโชคชะตาและพรหมลิขิตค่ะคือ Hanged Man เนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมาแล้วคุณรอเวลาที่มันจะดีขึ้น รอเวลาในการกลับมานะคะแต่สุดท้ายแล้วการที่คุณตัดตัดสินใจที่จะไปเคลียร์ไปขอร้องให้เขากลับมาหรือต้องการความชัดเจนในตรงนี้มันอาจจะเกิดจากพลังงานไพ่ Hermit ใบแรกของตัวคุณว่ามันห่างเหินเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมคุณรู้สึกว่ามันเหมือนคนโสดและคุณรู้สึกว่ามันเป็นความต่างวัยด้วยที่ส่งผลทำให้คุณและเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะนะ happy ending กันในเรื่องของความรักและไพ่มัน แล้ว Hangman มันบอกถึงคุณคิดเรื่องนี้รอเรื่องนี้นะคะ แต่ด้วยความที่คุณอยากเคลียร์เพราะว่ามันไม่ออกไปจากสมองคุณสักทีแล้วเป็น Wheel ค่ะ Wheel เป็นพลังงานไพ่ในลักษณะของโชคชะตาและการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็พลังงานไพ่ของปัดเป็นหนึ่งเหรียญค่ะ หนึ่งเหรียญเป็นพลังงานของการเขาเรียกว่าเริ่มต้นใหม่อย่างช้าๆนะคะ เริ่มต้นใหม่อย่างช้าๆ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เรียกว่านะฉันไปเริ่มต้นใหม่แบบสวยและรวยมาก ถ้าเป็นผู้ชายก็คือนะฉันอยู่ในฐานะของคนที่ค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไร ฉันพร้อมทุกอย่าง แต่ไม่ค่อยโดดเด่นเรื่องของความรัก เพราะฉะนั้นในตรงนี้มันเป็นพลังงานของการเริ่มต้นใหม่นะนะ เพราะฉะนั้นในการที่ชาวธาตุลมกุมเมถุนตุลในเดือนสักประมาณมิถุนายนในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ เหมือนคุณเองพยายามที่จะจะกอบกู้ความรักกับใครสักคนหนึ่งที่คุณมีความรู้สึกว่าจริงๆมันก็น่าจะไม่ได้ happy ending นั่นแหละ นะคะแต่คุณยังมีความหวังว่าน่าเออมันน่าจะเป็นไปได้ในความสัมพันธ์นะคะทีนี้เรามาดูว่าไพ่ห้าใบเนี่ยมันให้คำแนะนำว่าอะไรนะคะในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาค่ะไพ่เป็น Justice ค่ะมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับ สองสาม คนนะไพ่เป็น King ถือดาบค่ะนิ่งเงียบเย็นชาขัดแย้งเลิกลาไพ่มันค่อนข้างจะตอบใน moment ของคือ Justice เนี่ย มันแปลว่าความขัดแย้งแบบ สองสาม คนได้ด้วยนะนะเพราะฉะนั้น ขอให้แปลเป็นมุมบวกละกันก็คือแปลว่าสตินะคะมีสติในเรื่องของการเลิกลานะคะไม่งั้นมันจะเป็นเกณฑ์ของการขัดแย้งกันรุนแรงบางคนบางท่านอาจจะรุนแรงถึงขนาดขั้นขึ้นลงขึ้นศาลกันได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นในตรงนี้จงมีสติในเรื่องของการเลิกลากันในความสัมพันธ์ไพ่เป็นสามคทาค่ะการ take action การเรียกร้องสามคนสามความนะคะ ไพ่เป็น World ค่ะเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติคนไกลนะคะมีสีมีตำแหน่งแบบนี้ก็ได้นะคะและพลังงานไพ่นะคะเป็น The Magician ค่ะนะ The Magician แปลว่าการ take action การแก้ไขนะคะเพราะฉะนั้นในตรงนี้อะไรใดๆก็ตามเนี่ยเวลาขึ้น The Magician ขึ้นคู่สามคทาคุณพยายามหาวิธีแก้ไขในทุกทิศทางที่ดีที่สุดคือ World เนี่ยคุณอยากได้โมเมนต์ของความสำเร็จที่มัน happy นะเช่นถ้าเกิดว่านะคะเขากลับมาในความสัมพันธ์คุณใช้ผู้หญิงคนนี้เป็นภรรยาคนสุดท้ายของชีวิตฉันจะเขาจะแต่งงานกันเลยหรือถ้าเป็นผู้ชายนะคะถ้าเขากลับมาในความสัมพันธ์ในตรงนี้เขาก็คือคนที่คุณรู้สึกว่าโอ้ยจะไปจดทะเบียนสมรสกันเลยจะแต่งงานกันเลยอะไรแบบนี้เลยนะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในการแก้ไขอะไรใดๆก็ตามปัดแนะนำว่าชาวธาตุลมน่าจะต้องแก้ไขอยู่บนความมีสติอย่าทะเลาะเบาะแว้งจนถึงขนาดขั้นรุนแรงและจง take action นะคะนะแบบเป็นแนวทางการแก้ไข มากกว่านะคะการที่เราจะนะคะแก้ไขไปในเชิงลบเนาะให้แก้ไขไปในเชิงบวกและรวมถึง เห็นเจตนาอันนี้ของชาวธาตุลมว่านะคะ คนคนนี้คุณอยากจะพัฒนาการกับเขาแบบตลอดชีวิต เช่น แต่งงานจดทะเบียนสมรส มีลูกนะคะ อะไรแบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ ปัดอยากให้คุณ positive นะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้นชาวธาตุลมในเดือนมิถุนายน การที่คุณได้พลังงานไพ่ของ Hermit อย่างที่ปัดบอกไป คุณกำลังกอบกู้ความรักของคุณ ซึ่งมันเป็นการที่คุณกอบ คุณไม่สามารถเอาเรื่องนี้อะค่ะ มันออกจากไปจากสมองได้ แล้วคุณพยายามจะเคลียร์นะ ให้มันอยู่ในความ happy มากกว่าเดิม ไม่ให้มันห่างเหินนะ คุณไม่อยากเป็นคนโสด คุณพยายาม อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ Hermit เนี่ย พวกนักวิชาการที่ปรึกษาเนาะ อารมณ์ความรักมันดูจะไม่ค่อยแววหวาน คุณพยายามจะอาจจะทำให้มันรู้สึกชัดเจนนะคะ อย่างที่ปัดบอกไปว่าแต่งงานมีลูกมีบุตรนะคะ มากขึ้นกว่าเดิมแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้อยากให้ positive ในเรื่องราวความรักนะคะ ชาวนะคะ กุมภ์เมถุน ตุลที่สนใจดูดวงกับอาจารย์ปัดค่ะ อาจารย์ปัดดูดวงตามวันเดือนปีเกิดประกอบไพ่ทาโร่แล้วชาวธาตุลมที่มาดูดวงกับอาจารย์ปัดเนี่ยต้องตั้งคำถามแน่นอนว่าอาจารย์คะรักต่างวัยนี้จะประสบความสำเร็จไหม ความห่างเหินเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมนี้นะคะ จะสามารถกอบกู้กลับมาได้หรือเปล่านะคะ จะตัดสินใจยังไงดีเดินหน้า move on ดีกว่าไหม เพราะว่าเท่าที่เห็นไพ่ในตอนนี้ดูน่าจะเป็นเรื่อง สองสาม คน น่าจะกอบกู้ให้ประสบความสำเร็จ น่าจะเป็นเรื่องที่เรารู้ดีอยู่แล้ว แต่เพียงแค่นะคะ ตัวเราเองอยากจะแบบหาวิธีการหรือบริหารจัดการมันเนี่ย ให้กลับมา happy ending ได้หรือไม่ ทีนี้การดูดวงของปัดปัดดูดวงตามวันเดือนปีเกิด ถ้าคุณอยู่ในพื้นเรือนชะตาที่เป็นเนื้อคู่กัน หรือมีเนื้อคู่อยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง นะคะ มันสามารถไปได้ในความรักความสัมพันธ์ แต่สำหรับกลุ่มที่อยู่ในเรือนชะตาที่ตกคู่ขัดแย้งเลิกลา ถ้าคุณไม่เลือกที่จะประคับประคองความรักความสัมพันธ์ อันนี้มันมีเกณฑ์จะเลิกลากันตามดวงได้ และรวมถึงถ้าเกณฑ์การเลิกลานี้มันอยู่ในดวงของคนรักของคุณ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะควบคุม control เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ค่อนข้างค่อนข้างยากนะคะ อันนี้นะคะ เกณฑ์การประคับประคองความรักความสัมพันธ์มันก็จะยากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน การดูดวงนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคู่กันแบบไหน ถ้าคุณเลือกที่จะประคับประคองความรักความสัมพันธ์กันและกัน ทำบุญร่วมชาติ ตักบาตรร่วมขัน เข้าใจดวงเขา เข้าใจดวงเรา เข้าใจในความสุ่มเสี่ยงในพื้นเรือนชะตาปัจจุบันเหมือนชาวธาตุลมในตอนนี้ มันมีความสุ่มเสี่ยงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อย่างที่บอกไปใครที่อยู่บนความห่างเหินเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมพยายามกระชับความสัมพันธ์ซะ อยู่บนความชัดเจนซะ เพราะว่าคุณมีเกณฑ์เคลียร์เรื่องความไม่ชัดเจนแน่นอน นะคะ บางคนบางท่านถึงขนาดขั้นเราจะแต่งงานกันไหม เพราะต้องการความชัดเจนไง นะคะ มันมีความห่างเหินเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม ต้องการความชัดเจน ต้องการเคลียร์ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันดูไม่ชัดเจนนะคะ จะกลับมาหรือไม่กลับมา จะเลือกใครหรือไม่เลือกใครอะไรยังไงนะคะ นะ มีโมเมนต์ของการกอบกู้ความรักนะคะ มีเกณฑ์ของการที่เราแบบเหมือน final ตัวเองแล้วว่าเฮ้ยจะไปต่อกับพอทีเรื่องนี้ต้องเคลียร์ขัดแล้วล่ะ เพราะว่ามันอยู่ในสมองของตัวเองมาพอสมควร อย่างที่บอกคุณน่าจะรู้ในเรื่องราวตรงนี้ แต่เพียงแค่ ยังเอามันออกจากสมองไม่ได้ยังตัดสินใจไม่ได้แต่ในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะปัดมองว่าชาวธาตุลมกุมเมถุนตุลพร้อมแล้วที่จะนะคะเคลียร์คัดนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของตัวเองในช่วงนะคะเดือนมิถุนายนนี้นั่นเองอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นช่วงเดือนเกิดของชาวราศีเมถุนอย่างนี้ด้วยก็ได้นะ งั้นส่งผลไงทำให้คุณเองอาจกำลังจะเลื่อนเข้าสู่เรือนชะตาใหม่ๆที่มันดีขึ้นกว่าเดิมในการดูดวงตามวันเดือนปีเกิดเนี่ยนะคะมันจะบอกได้ว่านะคะความห่างเหินเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมความรักซ้อนรักสามเศร้าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าในดวงคุณมันเป็นพื้นเรือนชะตาที่ดีหรือไม่ดีมันเหมาะสมในเรื่องของการมีเนื้อคู่หรือเลือกคนรักหรือไม่นะคะและรวมถึงการบอกได้ในเรื่องของความเป็นเนื้อคู่ของกันและกันถ้าเกิดในดวงอีกฝั่งนึงเนี่ยนะคะ ในดวงของคนรักคนรู้ใจเนี่ยนะคะเขาไม่น่าจะประสบความสำเร็จกับเรานะคะในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เราเองก็จะสามารถนำไปตัดสินใจได้ว่าเราจะเลือกประคับประคองแบบ สุดชีวิตนะคะหรือว่าจะปล่อยไปตามดวงนั่นเองนะคะในทุกๆทุกๆวันเดือนปีเกิดนะนะในทุกๆทุกดวงชะตาเนี่ยเขาจะบอกอยู่แล้วนะว่าใครคือคนที่ใช่สำหรับเรา แต่บางทีดาวศุกร์ในเดือนชะตาของเราอ่ะมันไปอยู่ในเรือนพระราหู นะคะมันก็ทำให้เราหลงไปในซึ่งของความเป็นกิเลสเป็นตัณหาเป็นเรื่องของความเสน่หาหรือวิบากกรรมต่อความรักของตัวเองได้ง่าย หรือบางคนบางท่านนะคะดาวศุกร์ในเรือนชะตาเนี่ยนะคะมันไปตกอยู่ในเรือนของนะคะกรรมความรักนะคะมักไม่ค่อยประสบความสำเร็จในความรักความสัมพันธ์เนื้อคู่มาช้าเงินดีงานดีแต่ความรักไม่ดีเจอไปไปกลับกลับรักรักเลิกเลิกเจอเป็ดเจ็ดปีอาถรรพ์นะคะแถมในพื้นเรือนชะตาตกคู่ขัดแย้งในดวงของคนรักคนรู้ใจตกเรือนอริตกเรือนหีนะพวกนี้แปลว่าความขัดแย้งด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นถ้าเข้าใจดวงเขาเข้าใจดวงเราเราจะประคับประคองกันได้นะแต่ถ้าเราไม่รู้อะไรในตรงนี้ไม่เข้าใจในดวงตัวเองและเดินกับมันไม่ถูกที่ไม่ถูกทางมันก็จะนำพาเราไปสู่ความรักที่ผิดหวังแล้วผิดหวังอีกเพราะฉะนั้นการดูดวงและการแก้ไขให้ดีที่สุดนอกจากเรื่องบุญวาสนาบารมีเรื่องของความเข้าอกเข้าใจเรื่องของการใช้นะ positive ทัศนคติบวกนะคะ อี คิว ที่ดีในการนะคะประคับประคองความรักความสัมพันธ์แล้วมันจะต้องมีเรื่องของการดูดวงแบบเข้าใจในดวงตัวเองแล้วเดินกับมันให้ถูกทางและแก้ไขด้วยวิธีการเข้าใจกับมันเพราะว่าในทุกๆคำแนะนำปัดเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้อยู่แล้วนะคะในบางคนบางท่านมีความรู้สึกโอ้ไม่ค่อยอินเลยค่ะอาจารย์คนนี้แต่เขาคือคนที่อยู่ได้กับเราก็ได้นะแต่คนนี้อินมากเลยค่ะอาจารย์แต่ มีพึงให้แต่ความโทษทุกข์และไม่เติบโตในความรักความสัมพันธ์ทีนี้อยู่ที่ตัวเราละนะคะว่าเราเลือกแบบไหนเราก็ต้องยอมรับในสิ่งนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะจ๊ะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามชาวธาตุลมกุมเมถุนตุลนะคะนี่คือเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเดือนมิถุนายนสำหรับใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์ปั่นโหราเก้าสิบเก้านะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ